สวัสดีครับ ผม หนุ่มสายพระเที่ยววัด อายุยืนก็ยังไม่แล้วเสร็จนะครับ ช่วงนี้ก็กำลังก่อสร้างอยู่ ก็นี่เป็นพระอุโบสถหลังใหม่นะครับ ด้านหลังผมก็จะเป็น
จะเช่าเหรียญหลวงปู่เนาะมีหลายรุ่นมากเลยโอ้โห มีรุ่นอะไรมั่งพระอาจารย์
วัดหลวงปู่แผ้วปวโร วัดประชาราษฎร์บำรุง หรือ วัดรางหมัน ตั้งอยู่ หมู่ที่ห้า ตำบลรางพิกุล อำเภอกำแพงแสน จังหวัด นครปฐมครับ วัดรางหมันแห่งนี้ ที่ชาวบ้าน ในละแวกนี้ เล่าขานต่อๆกันมาว่า สร้างในปีพ.ศ.ใด ไม่ระบุชัดเจนครับ ระบุ เพียงแต่ว่าวัดรางหมัน วัดประชาราษฎร์บำรุง วัดประชาราษฎร์บำรุง นี้เป็นวัดที่ พระครู สุกิจ ธรรมสรอดีตเจ้าวาดวัดกำแพงแสน ตำบล ห้วยหมอนทองนะครับ อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม หรือ ที่ชาวบ้านเรียกว่า หลวงพ่อหว่าง ได้สร้างวัดไว้นะครับ ซึ่งชาวบ้านในหมู่ห้าสันนิษฐานว่า สร้างมาประมาณ เก้าสิบ ถึงหนึ่งร้อย ปี ได้แล้วนะครับ เป็นอย่างน้อยครับ วัดรางหมันหรือวัดประชาราษฎร์บำรุง ในสมัยก่อนนี้ ในบริเวณที่ตั้งของวัดแห่งนี้นะครับ ก็จะเป็นรางน้ำทิ้ง และมีต้นหมัน ขึ้นเป็นจำนวนมาก ชาวบ้านจึงเรียกขานกันว่า วัดรางหมัน และได้มาเปลี่ยนชื่อเป็นวัด ประชาราษฎร์บำรุง ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา จนถึงทุกวันนี้ครับ ครับ วัดรางหมันแห่งนี้ ก็ไม่ไกลจาก กรุงเทพมากนะครับ ญาติโยม หรือลูกศิษย์ลูกหาที่จะเดินทางมา กราบ หลวงปู่แผ้ว ปวโร มาวัดรางหมันแห่งนี้ ก็เรียนเชิญครับ ขับรถมาไม่ถึงชั่วโมงนะครับ อยู่อำเภอกำแพงแสน มุ่งหน้าถนนหมายเลข สามสี่หก เข้ากำแพงแสนนะครับ วัด มุ่งหน้าทางพนมทวนวัดจะอยู่ด้านซ้ายมือ หาง่ายครับ ได้กราบหลวงปู่ด้วย ก็เปิดทุกวันครับ ถ้าท่านที่จะมา พบ หลวงปู่ หรือมากราบหลวงปู่ก็จะมีสองช่วง ช่วงหกโมงครึ่ง ถึงเจ็ดโมงครับ เป็นช่วงเช้า และอีกช่วงหนึ่งก็จะเป็นช่วง สิบโมงครึ่ง ถึง สิบเอ็ดโมง ของทุกวันนะครับ ถ้าท่านมีเวลาหรือหยุดงาน จะมากราบนมัสการ ขอพร หรือ จะมาบูชาวัตถุมงคล ของหลวงปู่ ก็เรียนเชิญมากันได้เลยครับ สะดวกสบายครับ ถนนทางเข้า ครับ ทางด้านนี้ก็จะมี พระพุทธรูป ที่ให้สาธุชนได้มากราบไหว้ ปิดทอง ในวิหารอายุยืนของหลวงปู่นะครับ ทางด้านนี้ก็จะ มีดอกไม้ธูปเทียนด้านหน้า เข้ามากราบ ขอพรพระพุทธรูปองค์ดำได้เลยนะครับ ทางด้านนี้ และ ท่านที่จะมาบูชาวัตถุมงคลของหลวงปู่ หรือที่จองไว้ก็จะเข้ามาที่ วิหารหลวงปู่ วิหาร อายุยืน หลังนี้ได้เลยครับ ก็ จะมีวัตถุมงคล หลายรุ่น ครับ วัตถุมงคลของท่านก็มีหลายราคาที่ ให้ประชาชน หรือลูกศิษย์ลูกหาที่จะบูชา มีตั้งแต่หลักร้อย ถึงหลักหลายหมื่นครับ หลายเนื้อด้วยกัน ก็มาติดต่อ ทางพระอาจารย์ ด้านในของ วิหารอายุยืนหลวงปู่ได้เลยครับ คิดว่า ช่วงนี้ หลวงปู่ยังอยู่ก็ราคา ที่สร้างก็ยังมีหลายรุ่น หลายราคาครับ เป็น รูปเหมือนของหลวงปู่ ก็มีหลายรุ่นนะครับ เพื่อที่จะนำเงิน มา สร้าง วัดรางหมัน ให้เสร็จ เรียบร้อย ได้อย่างสวยงามนะครับ ครับด้านนี้ก็จะเป็นด้านหน้า วิหารอายุยืนของหลวงปู่แผ้ว ปวโรนะครับ นี่จะเป็นพระพุทธรูปองค์ดำ หลวงปู่ดำ เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์สมัย รัตนโกสินทร์ ประดิษฐาน จะประดิษฐานอยู่ วิหารอายุยืนของหลวงปู่ครับ และเกจิดังชื่อดังเทพเจ้าแห่งกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม หลวงปู่แผ้วปวโรที่ประชาชนในนครปฐม และใกล้เคียง เคารพรักใคร่นับถือมากครับ ทางด้าน วัตถุมงคลของหลวงปู่แผ้วปวโรร่ำลือกันว่ามีพุทธคุณเข้มขลังที่สุดครับ ขนาด กล่าวกัน ว่าวัตถุมงคลหรือรุ่นใด วัดใด หากไม่นิมนต์หลวงปู่แผ้วไปนั่งปกปลุกเสก ก็จะไม่มีคน ประชาชนนิยม เช่าหาบูชาเป็นเท่าไหร่ครับ ครับ ทางด้านวัตถุมงคลของหลวงปู่แผ้ว ปวโร ท่านโด่งดังมากครับ เป็นที่ปรารถนาเสาะหาของนักสะสม วัตถุมงคล และลูกศิษย์ลูกหาของท่าน ก็จะสะสมวัตถุมงคล ของหลวงปู่ กันเป็นจำนวนมาก เหรียญที่เสาะหาที่นิยมกันมากก็จะเป็นรุ่นใบขี้เหล็กครับ เหรียญระฆังที่ระลึก อายุ แปดสิบเจ็ด ปี และเหรียญพิทักษ์แดนใต้ ก็เป็นที่เสาะหา ของบรรดานักสะสมครับ ตอนนี้ หลวงปู่แผ้ว ปวโร อายุของท่านก็ เก้าสิบแปด ปีแล้วครับ ท่านอายุมาก แล้ว ท่านที่จะสะสมวัตถุมงคลของท่านก็เชิญที่วัดได้เลยครับ
สวัสดีครับ ผม หนุ่มสายพระเที่ยววัด วันนี้มาที่วัดหลวงปู่แผ้ว วัดรางหมัน บางกำแพงแสนนะครับ นครปฐม วันนี้ก็พาเพื่อนๆมากราบหลวงปู่ ที่ วิหารอายุยืนก็ยังไม่แล้วเสร็จนะครับ ช่วงนี้ก็กำลังก่อสร้างอยู่ ก็นี่เป็นพระอุโบสถหลังใหม่นะครับ ด้านหลังผมก็จะเป็น ที่ ให้อาหารปลานะครับ อันนี้ก็จะเป็นพระอุโบสถหลังใหม่ นี่ก็เป็นวิหารหลวงปู่ อายุยืนนะครับ ตอนนี้หลวงปู่อายุ เก้าสิบแปด เก้าสิบแปด แล้วนะครับ ก็ถือว่าเยอะแล้ว อย่าลืมครับ กดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หนุ่มสายพระเที่ยววัด อย่าลืม จะได้พบกับวิดีโอใหม่ๆ ที่จะลง จะได้ไม่พลาดนะครับ
ครับและท่านที่จะมากราบ นมัสการหลวงปู่ก็จะมีสองช่วงนะครับ ที่ ด้านขวามือของเราเลยกุฏิร่มเย็นนะครับ ช่วงเช้า ก็ทวนเวลาอีกครั้งหนึ่งช่วงเช้าหกโมงครึ่งถึงเจ็ดโมงนะครับ และอีกช่วงหนึ่งก็จะเป็นช่วงสิบโมงถึงสิบเอ็ด สิบโมงครึ่งถึงสิบเอ็ดโมงนะครับ ด้านกุฏิร่มเย็นนี้เลย และฝั่งทางด้านหลัง ก็จะเป็นคลองที่เราจะ มาให้ อาหารปลานะครับท่านที่มาก็อย่าลืม มาให้อาหารปลาด้านหลัง ติดริมคลองกันได้เลยครับ แล้วอย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้ขึ้นไปเดี๋ยวจะไปชมเหรียญของหลวงปู่ครับ ว่ามีรุ่นอะไร ราคาเท่าไหร่กันบ้างครับ สถานที่เช่าวัตถุมงคล ของหลวงปู่แผ้วปวโรก็จะมีสองที่ครับเพื่อนๆครับ จะมีทางด้านหน้าวัด เป็นวิหารอายุยืนหนึ่งที่ครับ และด้านใน เป็นที่ เก่าแก่ ครั้งก่อนก็ยังให้เช่าอยู่เหมือนเดิมครับ เป็นของทางวัด ก็ทางด้านนี้ก็จะอยู่ด้านในสุด ก็จะมีสองที่ที่จะเช่าวัตถุมงคลของหลวงปู่แผ้วได้นะครับ ส่วนทางด้านในก็จะเป็นรุ่นแรกๆของหลวงปู่สร้างนะครับ มีให้เช่าบูชาอยู่ครับ
ก็จะแนะนำอีกที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้จะเป็นโซนด้านในเนาะพระอาจารย์เนาะ
ใช่ครับ
อ๋อ เป็นโซนด้านในแล้วก็เหมือนเหมือนกันกับข้างนอกเลยใช่ไหมพระอาจารย์
เหมือนกันแต่นี่มันที่ดั้งเดิม
ครับ
ตั้งแรกของวัดเลย แล้วก็คือที่นู่นมันมีปิดทองไหว้พระได้
อืม ครับ
ก็ไปจัดตรงนู้นสถานที่กว้างกว่า
จ้ะแล้วตรงนี้ก็ราคาเหมือนกันใช่ไหมพระอาจารย์
เหมือนกันครับ
อ๋อ เท่ากันเนาะ นี่ก็
แต่บางอย่างที่นู่นมีที่นี่ไม่มีที่นี่มีที่นู่นไม่มี
อ๋อครับ
ประมาณนั้น อ่า
ถ้าเพื่อนๆที่สนใจจะเช่าเหรียญหลวงปู่เนาะ มีหลายรุ่นมากเลย โอ้โห มีรุ่นอะไรมั่งพระอาจารย์
ลึกๆก็คือใบขี้เหล็ก
อ่า ใบขี้เหล็ก
อ่าใบขี้เหล็ก
อันนี้ใบใบขี้เหล็กนี่เป็นเงินใช่ไหมครับ
เนื้อเงินหมดเลยครับมีทองคำที่นี่
อ๋อ เนื้อเงิน อันนี้ก็ อ๋อ จะเป็นเงินล้วนเลย มีทองแดงด้วย
ฮะหน้าครับ
อ๋อ เป็นนาคเหรอพระอาจารย์อ๋อ
อ่า
เป็นนาค อันนี้เข้ามาด้านในวัดนี่ เข้ามาหาพระอาจารย์อยู่ทุกวันใช่ไหมครับ
ทุกวันครับ
อืม เข้ามาแล้วก็เดี๋ยวผมจะขอถ่ายเป็นรายละเอียดว่าถ้าเพื่อนๆสนใจก็ติดต่อกับพระอาจารย์โดยตรงเนาะ
ครับ ครับครับ
หรือจะเป็นรุ่นก่อนๆก็มี
ครับมีแต่ถ้ารุ่นก่อนๆส่วนมากจะเป็นของส่วนตัวซะแล้ว
อ๋อ <laughs> เป็นส่วนตัว <laughs> ครับโอ้ตอนนี้หลวงปู่ได้ลงทุกวันไหมครับ
ทุกวันครับ
อ๋อ ลงทุกวันเลย
ทุกวันทุกวันตามเวลาครับหกโมงครึ่งถึงเจ็ดโมง
ครับ
สิบโมงครึ่งสิบเอ็ดโมงได้ทุกวัน
อ๋อ
ได้ทุกวัน
ที่ศาลานี่เลย
ที่ตรงตรงศาลาต้นตาลเมื่อกี้ที่โยมเดินไปนั่นไง
ครับอืมจ้ะอ๋อ
อ่าลมเย็นอ่าทุกวัน แต่ช่วงนี้ก็เว้นนิดนึงถ้าว่าเว้นอะไรเว้นห่างระยะห่างนิดนึง
อ๋อ ครับ ช่วงนี้โควิดเนาะ
อ่า
ก็มาก็ต้องต้องเว้นระยะห่าง แต่ก็มีทุกวัน
ทุกวันครับ
ครับอืม
อ่า
ได้เลย เดี๋ยว นี่ก็มีอะไรมั่งเนี่ย อันนี้พระอาจารย์ก็ ไอ้พวกเลี่ยมๆนี่ก็
นี่ในกล้องในของส่วนบุคคลแล้ว
เหมือนกัน อ๋ออันนี้คือคือของพระอาจารย์เอง
<laughs>
ครับครับอืมก็มีพระหลายรุ่นนะเดี๋ยวผมจะลงภาพนิ่งไปนะครับเพื่อนๆครับแล้วก็ถ้าเกิดสนใจ จะมาเช่า มาบูชาของหลวงปู่นะตอนนี้หลวงปู่ท่านยังอยู่ก็ ราคาก็ยังพอซื้อหาได้หรือว่าเช่า เออไปเสริมบารมีของเราได้นะครับสายของหลวงปู่ก็ยังพอมี ก็มาหาพระอาจารย์ที่ เช่าวัตถุมงคล เดินเข้ามาก่อนถึงก่อนถึงคลองเนาะ
ใช่ใช่อยู่ชายคลองพอดีหน้ากุฏิหลวงปู่ร่มเย็น
ครับ อ่า ครับ
อ่าแต่ถ้ามาหาหลวงปู่ต้องมาสิบโมงครึ่งของทุกวัน
ครับ
ถ้ารอบเช้าก็หกโมงครึ่งถึงเจ็ดโมงทุกวันเหมือนกันได้เจอสองรอบแค่นั้นรอบบ่ายจะไม่ได้มาแล้ว
อ๋อ
รอบบ่ายคือหลวงปู่จะพักผ่อนแล้วเพราะหลวงปู่อายุเก้าสิบแปดแล้ว
ครับ โอ้เก้าสิบแปดแล้ว
เก้าสิบแปดแล้ว
แต่ยังแข็งแรงอยู่เนาะช่วงนี้
ยังแข็งแรงยังให้โอวาทยังเทศให้
จ้ะ
ญาติโยมฟังได้
ครับอืม
แข็งแรงครับความจำดี
ผมจำดีด้วยโอ้
เยี่ยม ลองมาสัมผัสสักครั้งหนึ่ง
เก้า เก้าสิบแปด
เก้าสิบแปดครับ
โอ้ก็ท่านยังอยู่เนาะท่านยังแข็งแรง
อ่า
นะครับเพื่อนๆมาที่นี่มาได้เลยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมลงภาพนิ่งให้นะครับ
อ่า
พระอาจารย์เชิญชวนลูกศิษย์ลูกหา ไหมมีมีงานไหมช่วงนี้จะมีงานอะไรไหม
ก็ได้ตาม ยังครับช่วงนี้มันต้องเว้นระยะห่างอ่ะมันเพราะ
อืม
ทุกคนก็รู้กันดีนะโควิดมันมาแรง
จ้ะจ้ะ ครับ
อ่า
เดี๋ยวไงผม ขอลงภาพนิ่งแล้วก็จะขอลากราบลาหลวงตาเลยนะครับ
ครับครับ ครับถ้าในเฟซผมตามติดตามเฟซผมก็คือเสือดำเสือเว้นวรรคแล้วก็ดำ
อ๋อเสือแล้วก็
เว้นวรรค
ดำ
อ่า
ครับได้ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็ มาที่วัดรางหมัน นะครับของหลวงปู่แผ้วปวโร ก็พาเพื่อนๆมาดูวัตถุมงคลนะครับ มี วัตถุมงคลยังหลงเหลือเออยังมีอีกมากมายนะครับท่านที่จะมาก็มาเช่าหาได้ ครับอย่าลืมครับ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ